และบ้านที่เรากำลังจะไปในตอนนี้นะคะ เราก็จะต้องขับรถผ่านเซ็นทรัลเฟสติวัลค่ะ เพียงแค่ประมาณ สิบ กว่านาทีเท่านั้นนะคะ ก็จะถึงบ้านแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ อุ๋มกับซินนะคะ ก็จะพามาดูบ้านที่ตำบลสันนาเมงอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ โดยบ้านที่อยู่ข้างหลังนี้นะคะ เป็นบ้านขนาดชั้นเดียวนะคะ ไซส์กำลังน่ารักเลยค่ะ แต่ว่าไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าพื้นที่ดินมีทั้งหมดเท่าไหร่นะคะซิน
พื้นที่ดินของบ้านหลังนี้นะคะ ทั้งหมด เจ็ดสิบสอง ตารางวาค่ะ
โอ้ แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยในบ้านเท่าไหร่นะคะ
พื้นที่ใช้สอยที่บ้านหลังนี้นะคะ ก็คือประมาณ หนึ่งร้อย ตารางเมตรนะคะ
โอ้ค่ะ แล้วก็หนึ่งร้อยตารางเมตรนี้มีกี่ห้องอะไรยังไงบ้างคะ
อ่าเห็นพื้นที่ใช้สอยประมาณ หนึ่งร้อย ตารางเมตรนี้นะคะ แต่แบ่งสัดส่วนได้ถึง สี่ ห้องเลยค่ะ
สี่ห้องเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ มีห้องอะไรบ้างคะ
เอ่อเราก็จะมี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ แล้วก็ตอนนี้เจ้าของทำเป็น หนึ่ง ห้องพระค่ะ แต่ว่าลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนห้องตามวัตถุประสงค์ได้ อาจจะเป็นห้องอเนกประสงค์หรือห้องทำงานก็ได้นะคะ
อุ้ยดีจังเลยค่ะ อยากเข้าไปดูแล้วค่ะ ไปดูกันเลยไหมคะ
ตื่นเต้นจังไปเลยค่ะ
ค่ะ ไปเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในส่วนของบริเวณที่จะเป็นทางเข้าไปในบ้านนะคะ ตรงนี้คือค่อนข้างโอเคเลยนะคะ มีพื้นที่ในการวางโต๊ะตรงนี้นะคะ แล้วก็นั่งได้เนาะซินค่อนข้างโอเค
ใช่ค่ะ แล้วพื้นที่ตรงจุดนี้นะคะ ก็กว้างพอสมควรเลยเหมาะสำหรับใครก็ตามที่มีครอบครัวมีเด็กเล็กๆ หรือว่ามีน้องหมาน้องแมวนะคะ เลี้ยงสัตว์เลี้ยงไว้ก็จุดนี้เป็นจุดที่เหมาะสมมากนะคะ ว่าเป็นพื้นที่นั่งเล่นหรือว่าอาจจะกินข้าวคุยกันตรงนี้ได้นะคะ
ค่ะ เพราะว่ามองไปตรงนี้นะคะ ข้างนอกนะคะ เป็นสวนค่อนข้างกว้างเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าวิ่งเล่นอะไรก็มานั่งพักตรงนี้ได้อย่างเงี้ยค่ะ โอเค ตอนนี้ไปดูในบ้านกันเลยไหมคะ
ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ
มาดูกันว่าภายในตัวบ้านเรามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราเริ่มจากตรงทางด้านซ้ายมือก่อนดีไหมคะอุ๋ม
ค่ะ ดีค่ะ ดีค่ะ พาเดินไปเลย
โอเค
ตอนนี้นะคะ อยู่ในบริเวณนี้ซินกำลังนั่งอยู่ในบริเวณของเอ่อห้องนั่งเล่นเนาะ ตรงนี้ก็จะมีทีวีนะคะ แล้วก็อุ้ยแบบนี้นะคะ ไม่เห็นนานแล้วเนาะ แบบว่าเป็นแบบเหมือนสไตล์แบบล้านนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวยมากเลย ตรงนู้นเป็นอะไรนะคะ
ตรงนั้นก็จะเป็นส่วนของโต๊ะกินข้าวนะคะ
อ
โอเคืเฟอร์นิเจอร์ก็
ม
match กันดีนะคะตอนนี้
เออใช่เนาะตรงนี้
ซึ่งจะติดกับห้องครัวแบบเปิดนะคะ มีเคาน์เตอร์ครัวตรงนี้ติดกับหน้าต่างอีกด้านหนึ่ง
ค่ะ ใช่ หน้าต่างเนี้ยเจ้าของบ้านนะคะ เขาก็เจาะไว้เพราะว่าจะได้รับแสงธรรมชาติเนาะ มันจะได้ดูไม่มืดนะคะ เวลาทำอาหารอะไรก็มีลมโกรกโปร่งเย็นสบายอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้นะคะเอ่อตรงเนี้ยเป็นข้างหลังออกไปเนี่ยจะเป็นห้องครัวไทยนะคะ ก็คือสามารถทำอาหารแบบหนักๆได้เลยเต็มที่อะไรเงี้ยค่ะ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นแบบเตรียมอาหารแบบเล็กน้อยค่ะเอ่อต่อไปเราไปดูห้องไหนนะคะซิน
เดี๋ยวเราจะไปดูที่ห้องนอนนะคะ ก็มี Master Bedroom แล้วก็มีในส่วนของห้องน้ำเรามาดูกันบ้างนะคะ
ค่ะ
ว่าเป็นยังไง
โอเค เอ๊ะ แต่ก่อนจะไปห้องนอนนะคะ มีห้องตรงนี้อ่ะเป็นห้องอะไรเอ่ย
อ่าด้านหลังนี้นะคะ ด้านหลังของเจนนี่ก็จะเป็นห้องทำงานหรือว่าห้องอเนกประสงค์นะคะ แล้วแต่ตามที่เจ้าของอยากจะแบบปรับให้เป็นห้องอะไร
อืม ตอนนี้แอบดูได้ไหมว่าเขา นำห้องนี้มาเป็นห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตรงนี้นะคะก็ที่เจ้าของทำก็จะเป็นห้องพระนะคะ อันนี้เปิดให้ดูได้
ค่ะ
นี่ค่ะ
โอ้ ขนาดก็กว้างนะคะ จริงๆก็คือทำเป็นห้องอ่านหนังสือหรือห้องแบบว่าสำหรับเด็กได้เนาะ
ใช่ค่ะสำหรับใครที่มีครอบครัวใหญ่หรือว่าจำนวนสมาชิกเยอะๆก็อาจจะทำเป็นห้องนอนเสริมเพิ่มอีกห้องหนึ่งก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องนอนใหญ่นะคะ หรือ Master Bedroom ตรงนี้นะคะ ซึ่งตำแหน่งก็ดีมากเลยนะคะ ตอนนี้ทางเจ้าของห้องก็จัดเตียงไว้ตรงตำแหน่งกับทิศเหนือนะคะ ซึ่งเวลาตื่นเช้ามาก็จะได้รับแสงแดดตอนเช้าอ่อนๆ แล้วก็มีลมเข้ามาสบาย แล้วก็สว่างมากเลย
ใช่ค่ะ จากที่เห็นนะคะ ห้องนี้ยังไม่ได้เปิดไฟเลยนะคะ ก็คือมีแสงเข้าแบบเพียงพอเลยเนาะ แบบดูโล่งโปร่งสบายนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาก็เจาะหน้าต่างไว้สอง มีข้างบนหัวเตียงแล้วก็ข้างๆด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของห้องนอนใหญ่นี้นะคะ ก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำกันเลยนะคะ ค่ะ หลังจากที่ได้ดูห้องนอนใหญ่ไปเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้ด้านหลังเราเป็นอะไรคะซิน
อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนเล็กนะคะ อีกห้องนอนหนึ่งอยู่ด้านหลังซินนะคะ ซึ่งจะอยู่ติดกั้บห้องน้ำใหญ่นะคะ
โอ
ตรงนี้กว้างขวางมากเลยค่ะ ลองดูกันได้เลยค่ะ
ค่ะ ถัดจากห้องนอนที่สองมานะคะ ตรงนี้ก็เป็นห้องนอนที่สามค่ะ แต่ว่าณตอนนี้นะคะ เจ้าของบ้านก็คือทำเป็นห้องแต่งตัวแล้วก็ห้องเก็บของนะคะ
ค่ะ อย่างที่ซินบอกไปตั้งแต่แรกนะคะสำหรับเจ้าของที่อยากจะดัดแปลงห้องนะคะเอ่อเอาทำเป็นห้องทำงานห้องอ่านหนังสือหรือว่าห้องเก็บของห้องแต่งตัวก็สามารถดัดแปลงได้หมดเพราะด้วยความที่บ้านนี้ถูกออกแบบมาให้มีจำนวนห้องที่เยอะใช้พื้นที่ใช้สอยได้อย่างเต็มที่คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ
โอ้ยดีมากเลยค่ะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่ดูวิดีโอแล้วอยากจะมาดูบ้านจริงนะคะ ก็สามารถติดต่ออุ้มกับซินนะคะ ให้มาดูได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็บ้านราคาดีขนาดนี้นะคะ ต้องรีบมาเลยนะคะ เพราะว่ามีตั้งสี่ห้องที่ให้ดัดแปลงเป็นห้องอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ก่อนจากกันซินอยากจะฝากให้กดไลค์ใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาอสังหาริมทรัพย์ดีๆนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้ราคาดีมากเลยค่ะ ก็อย่าลืมติดตามกด subscribe ที่ช่อง Perfect Home Channel นะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามสิ่งที่น่าสนใจมากอีกเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกับเรากันใหม่นะคะ แล้วซินกับอุ๋มนะคะ ในโอกาสหน้าตอนนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ